คนเกิดวันพุธเนี่ยนะครับมักจะต้องเกี่ยวกับงานเนี่ยมักจะต้องเดินทางนะครับต้องติดตามงานต้องเดินทางนะฮะต้องไปเกี่ยวข้องด้วยการ เขาเรียกว่าเมื่อผลงานเนี่ยได้สร้างมาแล้ววันนี้มีคนทำงานเยอะแยะมากมายแต่เราเนี่ยจะต้องเป็นผู้ไปตามหรือไปติดตามหรือไปดูแลงานนั้นเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารย่อมจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางเพื่อไปสะสางงานที่ค้างค้างอยู่ ย่อมเหนื่อยบ้างแต่ถือว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ยจะโชคดีเรื่องของสังคมคนรอบข้างนะได้เพื่อนใหม่ได้สังคมใหม่ ขอโทษนะฮะวันพุธนะเมื่อกี้บอกวันอังคารนะขอโทษครับเพราะเนี่ยคนเกิดวันพุธเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเดินทางและก็จะได้เพื่อนใหม่จะได้สังคมใหม่นะครับ คนที่ไม่มีความรักนะคนเกิดวันอังคารก็จะพบรักนะครับหรือพบคนที่ถูกใจได้แน่นอนเพราะเนี่ยถ้าเราเนี่ยเป็นโสดนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีนะครับที่จะได้คนที่ถูกใจนะแต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องนะเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปหรือให้คำแนะนำกันนะจะได้เพื่อนที่มีสติปัญญาดีจะได้ เพศตรงข้ามที่ เป็นกำลังใจกันได้ดีนะครับนั่นเองแต่ในส่วนการเงินเนี่ยแน่นอนว่าการเดินทางส่งผลให้ต้องใช้เงินนะครับต้องลำบากใจบ้างเพราะฉะนั้นการประหยัดและรอบคอบคงจะช่วยให้คนเกิดวันพุธเนี่ยผ่านพ้นไปได้แต่โดยภาพรวมของคนเกิดวันพุธนั้นจะมีสังคมที่ดีนะครับมีคนรอบข้างที่ชื่นชมและโชคดีนั่นเองครับ